ชีวิตของศิลปิน หากินร้องเพลงบนเวทีเวลาโควิดมาไม่มีงาน และเวลา มีอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย เวลาทางการเขาห้ามจัดงานเนี่ย ก็ต้องหยุดกันไปตาม คำสั่งหากินก็ไม่ได้ร้องเพลงก็ไม่ได้คอนเสิร์ตก็ไม่ได้ organize นี่จบ ปิดฉากเลยครับลิเกก็ต้องไปไลฟ์สดเล่นหารางวัลกันพอเลี้ยงอัดตามมาภาพกันไปใช่ไหมฮะมันเป็นสิ่งจำเป็นน่ะ แล้วก็ยิ่งมีพรกฉุกเฉินเราก็จัดงานใหญ่ก็จัดไม่ได้เนี่ยผมจะจัดงานเมื่อเกิดยังจัดไม่ได้เลยก็ต้องเลื่อนกำหนดไปไม่รู้ ผมตั้งใจจะจัดเดือนกันยายนเอาพรกบอกต่อเดือนกันยาผมก็หนีพรกไป ไม่ฝ่าฝืนกฎหมายเป็นคนไทยต้องเคารพในสิ่งที่เป็นกฎหมายนะครับกฎหมาย ต้องอยู่เหนือกฎหมู่ทั้งหลายด้วยนะครับเราเป็นคนไทยอย่าทะเลาะกันนะครับปรองดองรักใคร่กันอะไรก็ช่วยๆกันให้โอกาสการทำงานของทุกฝ่ายนะทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ให้โอกาสซึ่งกันและกันครับบ้านเมืองเราจะเดินหน้าต้องทุกฝ่ายชาวประชาต้องร่วมใจกันให้สอดคล้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับและก็ขอบคุณคุณวิทยาชาติยิ่งเจริญครับ อุ่นไอดินกินแล้วอร่อยตอนนี้บอกว่าห้องคาราโอเกะเปิดแล้วครับไม่มีควันบุหรี่ที่นี่อากาศถ่ายเทได้สบายมากถนนราชพฤกษ์และที่ตะเกียงเคียงน้ำโดยคุณออยริมคลองบางกอกน้อยผมไปนั่งทานอาหารที่นี่สบายเพราะมันมีอาหารซีฟู้ดผมชอบบรรยากาศแบบ สบายๆชิลๆแบบนี้นะครับพาครอบครัวไปก็ดีนะครับขอขอบคุณมากในช่วงนี้ฟังเพลงพ่อไม้ครวญเพลงที่มาจากเรื่องราวชีวิตจริงของศรเทพสนทองร้องให้ฟังแล้วจากนั้นคุณหมอมุ้ยสรีรพรกนทรสมหาบัณฑิตปริญญาโทจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นเวชเภสัชผู้เชี่ยวชาญด้านยาสมุนไพรและไอซ์เบิร์กครับจะร้องเพลงแทนพ่อชื่อเพลงสาวเจียงไฮ้ไปเติบไปแอวสาวเจียงไฮ้เจ้าไปอู้ไปแอวนะเจ้า อู้แต่นะเจ้าบริจุนะเจ้า เอาละครับฟังเพลงชุดนี้เป็นเพลงชุดสุดท้ายถ้ามีเวลาก็ฟังไปเรื่อยจนกว่าจะหมดเวลาแล้วเราพบกันในครั้งต่อไปรายการทัวร์ลูกทุ่งเศรษฐีนไรทองบ้านไรทองตองแปดบ้าน เศรษฐีร้อยล้านพันล้านโดยดร.จอยจิรพานไรทองโชคดีมีเงินใช้ไร้โรคาโดยเท่าหน้ากัน อย่าเจ็บอย่าจนอย่าชนอย่าเฉียวนะครับขอคุณพระจงรักษาเทวดาจงคุ้มครองขอให้ท่านแคล้วคลาดและปลอดภัยและขอให้บ้านนี้เมืองนี้แผ่นดินนี้จงอยู่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดชั่วกาลและนานเทินขอเจริญในคำพรศรเทพศรทองครับ
แผ่นเลือกเครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลาตรามีบุญ
จะมี หญิงใดที่จะรักใคร ตัวฉัน เรื่องจาบันผ่านมาได้หายไปสิ้น พ่อไม้เนื้อหอมต้องการลบล้างมนทิน อยากอยู่กิน กับหญิงที่ดีต่อไป จะมีหญิงใดมอบใจให้กับตัวฉัน อยู่กินกัน กับลูกฉันนี้ไปได้ รีบมาจับจองเพื่อเป็นเจ้าของหัวใจ หากช้าไป เปลี่ยนใจไม่คิดมี เมีย อย่ามัวนิ่งฟังสาวน้อยร้อยช่างหน้านวล พ่อไม้ครวนจิตใจเฝ้าคิด ระเอีย ลูกอยู่กับพ่ออย่าร้องพาใจให้เสียง แสนอ่อนเพลียเรื่องลูกเมียยังคิดไม่ตก จะมีหญิงใดที่จะรักลูกฉันจริง ไม่อ้างอิง หลอกลวงให้ต้องช้ำอก เพราะกลัวเหลือเกินเสียใจมาแล้วยกยก อย่าโกหกตกลงรั รักพ่อไม้
ไปเตอไปแอวไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ ไปเตอไปแอวไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงไฮ้บอกเคยใจหายกับไผสักเตือ ข้าเจ้า เป็นสาวเหนือ เหนือสุดของประเทศไทย บะเดียวเจียงไฮ้นี้มีลิ้นจี่ มีลำไย ถ้าหากพี่น้องไปเจ้าจะเลี้ยงลำไย สีชมพู ไปเตอไปแอวไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ ไปเตอไปแอวไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ ข้าเจ้าจะปาไปไว้ต่อคุณแมงรายตีเคารพเชิดชู ขอพรทุกคนทุกผู้ มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายใจ ไปเตอไปแอวไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ ไปเตอไปแอวไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้
มี Infinity.